เบิกในช่วงนี้แล้วครับติดตามได้ใหม่
ในรายการ ศึกวันทรงชัยครับจัดโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ คู่นี้เป็นการชกกันในคู่ของอรรถชัย ป.ยศนันท์ครับอยู่ในกางเกงสีแดงมุมแดงนะครับพบกับเทิดเกียรติเกียรติรุ่งโรจน์ครับมวยคู่นี้เห็นชื่อแล้ว บ่งบอกถึงความมันใน มวยไทยคู่นี้เลยครับ ทั้งคู่นั้นน้ำหนักพิกัด129 ปอนด์ด้วยกันนะครับเท่ากันทั้งคู่ เห็นชื่อแล้วมา คงจะถูกใจบรรดาแฟนมวยหลายๆท่านทีเดียวครับ อรรถชัย ป.ยศนันท์นั้นเป็นมวยประเภท ถึงแม้ว่าจะเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะอายุยังน้อยนะครับแต่ความแข็งแกร่งนั้นดีเหลือเกิน ในขณะที่เทิดเกียรติเกียรติรุ่งโรจน์ครับ ซึ่งอยู่ในกางเกงสีออกฟ้าๆครับมุมน้ำเงินนั้น เป็นมวยที่ประเภทแบบใจใหญ่ครับมา ประสบการณ์นั้นเหลือหลายทีเดียวครับมวยคู่นี้โดยเฉพาะทางด้านของเทิดเกียรติเกียรติรุ่งโรจน์ มาดูที่สถิติการชกของทางด้านอรรถชัย ป.ยศนันท์กันก่อนนะครับเคยชนะคะแนนยอดมวยอย่างนำขบวนหนองกี่พาหุยุทธมาถึง2ครั้ง2คราด้วยกันครับที่เวทีแห่งนี้ แล้วก็เคยชนะแล้วก็แพ้คะแนนนักมวยสุดยอดอีกคนนึงครับนั่นก็คือ3กชรัชตะสุภักดิ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน มา ประวัติของทางด้านอรรถชัย ป.ยศนันท์นั้นไม่ธรรมดาครับมุมแดงโอ้แบงบรรยากาศบนอัฒจันทร์โอ้แน่นทีเดียวครับวันนี้ครับที่เวทีมวยลุมพินี ก็แฟนๆมวยก็เข้ามาชมกันค่อนข้างมากทีเดียวครับ ส่วนทางด้านเทิดเกียรติเกียรติรุ่งโรจน์นั้นก็เคยแพ้คะแนนโอโลโนพอเมืองอุบลครับแล้วก็แพ้คะแนน9ล้าน9วิชิตมาครับ2ไฟหลังนั้นสถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็มาดูกันครับว่าไฟนี้นั้นเทิดเกียรตินั้นจะทำสถิติชนะให้กับตัวเองได้หรือเปล่า ยัง จ้องอยู่ที่กลางเวทีแหมดึงจังหวะหลบได้สวยทีเดียวครับอรรถชัย ป.ยศนันท์แต่ก็เสียหลักล้มลงไป ยิ้มเล็กน้อยครับเทิดเกียรติเกียรติรุ่งโรจน์ ยังเดินเข้าไปหาครับทางด้านของอรรถชัย ถึงจังหวะจะหนาเตะพับในได้หนึ่งดอก เตะเข้ามาติดแข้งครับเทิดเกียรติแหมแข้งซ้ายแข้งขวาโอ้แหมจังหวะเตะนั้นดีเหลือหลายจริงๆครับยกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานี่นะครับ มวยประเภทที่ ชกมานานนะครับแล้วก็เป็นยอดมวยมาก่อนอย่างเทิดเกียรติเกียรติรุ่งโรจน์ครับถึงแม้ว่าอายุอานามนั้นจะมากกว่าทางด้านของอรรถชัย ป.ยศนันท์แต่ชั้นเชิงนั้นแหมความเก่านั้นอยู่ที่ทางด้านของเทิดเกียรติเกียรติรุ่งโรจน์ครับแหมเตะซ้ายวืดไปอีก โดนจังหวะสองของเทิดเกียรติเข้าไปครับอรรถชัย อรรถชัยยังเดินเข้าไปนะครับนักมวยรุ่นน้องวันนี้เจอนักมวยรุ่นพี่ ใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวรู้กันครับ แข้งซ้ายเข้าไปที่ต้นแขนแหมยิงหมัดซ้ายเข้าไปเต็มใบหน้าทีเดียว ถีบยันเอาไว้อีก ลำตัวนั้นเทิดเกียรตินั้นหนากว่านะครับ แหมไวทีเดียวครับทั้งหมัดทั้งขาไปพร้อมกันเลยครับอรรถชัย แหมเตะแหมสองจังหวะแล้วครับสองครั้งแล้วครับที่เตะซ้ายมือและโดนจังหวะสองของเทิดเกียรติ มีเสียงบอกมานะครับก่อนขึ้นชกนี่ แฟนๆมวยนั้นให้อรรถชัยปยศนันท์นั้นเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ เหนือกว่าเล็กน้อยถึงแม้ว่าอายุอานามประสบการณ์จะน้อยกว่าเพราะว่าทางด้านเทิดเกียรตินั้นชกมานานครับอายุค่อนข้างมากยืนยาวๆนี่อาจจะสู้เด็กไม่ไหว นี่ครับมีเสียงเชียร์มาเรื่อยๆดีครับว่าแก่แล้ว เทิดเกียรติอาจจะบอกว่าแก่แต่ตัวใจไม่แก่นะครับ เดี๋ยวรู้กันครับ แข้งซ้ายแข้งขวาเตะขวาไปโดนแข้งซ้ายของอรรถชัยจะเตะไม่ลงครับโอ้ย อรรถชัยนั้นแข็งแกร่งเหลือเกิน ฝีไม้ลายมือของเทิดเกียรตินั้นก็ไม่ธรรมดา โอ้ยแข้งซ้ายเข้าไปเต็มยอดอกเลยครับเทิดเกียรติเอาคืนทันควันเหมือนกันอรรถชัยเบิ้ลไปสองแข้งซ้ายขวา หมดยกซะก่อนครับโอ้มันอกมั่นใจเหลือเกินเทิดเกียรติเดินชูกำปั้นเข้ามุมไปเลย มีเช็ดเนื้อเช็ดตัวเล็กน้อยครับเปียกๆแบบนี้ต้องใช้ผ้าเช็ดนะครับถือว่าเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ ว่าเอาอาวุธไปนี่ฉลับหมดครับรื่น เดินเข้าไปอีกครับอรรถชัย โอ้ยเบิ้ลไปสองดอก นำตัวกับชายโครง เทิดเกียรติโอ้ยโดนก้านคอครับโอ้ยเตะถึงสวยทีเดียวครับอรรถชัย มาเผลอนิดเดียวครับการของเทิดเกียรตินั้นลดต่ำไม่ได้นะครับ แข้งซ้ายของอรรถชัยนั้นไม่ธรรมดา ยังเดินเข้าไปอีกครับ เอาละครับเทิดเกียรติเริ่มยืนค้ำแล้วตอนนี้ ชกไปยิ้มไปเทิดเกียรติแหมประสบการณ์เหลือหลายจริงๆ โอ้ยโดนทั้งหมัดทั้งแข้งเหมือนกัน อย่างหลอกล่ออยู่เทิดเกียรติโอ้ยโดนหมัดซ้ายเข้าไปอีกแล้วโอ้ยเสียหลักล้มลงไป ล้มลงไปจนได้ครับ มวยไทยนี่ถึงแม้ว่าจะไม่โดนนับแต่ถ้าล้มลงไปนี่ก็ไม่ค่อยดีนะครับถือว่ารูปมวยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จังหวะออกแข้งของทั้งคู่นั้นแหมคล่องแคล่วว่องไวเหลือเกินกับน้ำหนักตัวถึงแม้ว่าจะอยู่ที่129 ปอนด์ ถือว่าเป็นรุ่นออกจากกลางๆแล้วนะครับสำหรับนักชกไทย มวยคู่นี้จะเห็นแข้งกันค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ถนัดแข้งโดยกันทั้งคู่โดยเฉพาะทางด้านอรรถชัยปยศนันท์นั้นแข้งซ้ายนั้นไม่ธรรมดา อย่างเป็นเริ่มเดินบ้างแล้วครับเทิดเกียรติโอ้ยเดี๋ยวจังหวะสองเตะโอ้วืดไปหมดเลย แหม ลีลาชั้นเชิงหรือรับทานจริงๆครับโดยเฉพาะทางด้านของเทิดเกียรติ โอ้ยโดนหมัดเข้าไปเต็มหน้าเลย อรรถชัยแหมมีเน้นโดยเฉพาะหมัดซ้ายกับแข้งซ้ายนี้ออกได้อย่างต่อเนื่องทีเดียวแหมซ้ายขวาเลยครับเทิดเกียรติเตะขวาเข้าไปที่พับใน ประมาทไม่ได้ครับอรรถชัย เทิดเกียรตินั้นบอกไว้ได้เลยครับว่าถึงแม้ว่าจะอายุมากแต่ประสบการณ์แล้วก็ความเก่าชั้นเชิงนั้นมาแบบเหลือล้นเหลือรับประทานจริงๆโอ้ยโดนหมัดไปเหมือนกันครับแต่ความแข็งแกร่งนั้นอยู่ที่ด้านของอรรถชัยนะครับความสดความ จิตใจนั้นฮึกเหิมนั้นอยู่ที่ทางด้านของอรรถชัย โอ้ยิงหมัดขวาเข้าไปครับเต็มใบหน้าเลยทีเดียวโดนหมัดบ่อยเหลือเกินครับการ์ดของทางด้านเทิดเกียรตินั้นไม่ค่อยดีเลยครับ รถต่ำที่โดนหมัดทุกครั้งเลย แหมไม่ออกอาวุธซะดื้อๆครับหยุดไปดื้อๆครับแหมดูชั้นดูเชิงกัน เหลือรับประทานจริงๆครับมวยคู่นี้ ก็ต้องรอดูกันครับยกสุดท้ายครับ ใครจะได้รับการชูมือครับเดี๋ยวรู้กันครับยกสุดท้ายแล้วครับอรรถชัยป.ยศนันท์อยู่ในกางเกงสีแดงมุมแดงครับพบกับทางด้านของเทิดเกียรติเกียรติรุ่งโรจน์ มุมน้ำเงินวันนี้ทั้งคู่น้ำหนักตัวเท่ากันครับขึ้นชั่งตอนก่อนขึ้นชกนี่129 ปอนด์เท่ากัน เดินถี่ขึ้นบ้างแล้วครับตอนนี้ครับเทิดเกียรติ โอ้ยเตะล้มลงไปเลยมา พลาดไปหน่อยครับลุกขึ้นมาชกต่อได้ เทิดเกียรติยังหาจังหวะเข้าไม่ได้ครับ ถีบยันเอาไว้แล้วก็แหมเบิร์นแข้งขวาไป2 ดอกที่ต้นขา อรรถชัยเดินขยับเข้ามา จังหวะเตะซ้ายวืดไปอีกแล้วโอ้ยโดนจังหวะ2ของเทิดเกียรติเข้าอีกแหมยิงหมัดแล้วก็เตะซ้ายไปอีก แหมรับขามามากๆขาขวาของทางด้านเทิดเกียรติชักจะยืนไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะครับเดินกระเพลกกระเพลก ยังเดินต้อนไปเรื่อยครับ แหมยืนค้ำได้พักเดียวครับเทิดเกียรติตอนนี้อรรถชัยเริ่มเดินกลับมาอีกแล้ว โอ้ยแหมจะเตะโดนถีบยันเอาไว้ได้ก่อน คู่มวยมันๆแบบนี้ครับทีมข่าวกีฬาททบ5ครับคัดเลือกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในช่วงของ TV5 Global Network ครับ แฟนมวยในเมืองไทยนั้นไม่มีโอกาสจะได้ชมนะครับมวยแบบนี้เพราะว่า ทางช่อง 5 นั้นจะถ่ายทอดสดเฉพาะในช่วงของวันเสาร์เท่านั้น แต่ช่วงของ TV5 Global Network ครับทีมข่าวกีฬาจะบันทึกภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน มวยมันๆแบบนี้ครับเปิดดูได้ครับ TV5 Global Network ส่งสัญญาณสดไปทั่วโลกครับ ยกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวรู้ครับว่าใครจะได้รับการชูมือ เหลือบมองพี่เลี้ยงเล็กน้อยครับเทิดเกียรติว่าจะเอายังไงดีเพราะไม่รู้ว่าคะแนนเป็นยังไง ก็ต้องดูที่สายตาพี่เลี้ยงก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปนะครับกลัวว่าจะพลาดพลั้ง โอกาสที่จะเสียคะแนนนั้นก็มีเหมือนกัน กรรมการก็บอกให้ชกนะครับ นักมวยทั้งคู่ก็ ยังไม่เข้าทำอะไร หมดยกสุดท้าย กรรมการรวมคะแนนครับ ก็เป็นประเพณีครับที่นักมวยของทั้งคู่นั้นจะเข้าไป กราบขอโทษขอโพยพี่เลี้ยงกับคารวะพี่เลี้ยงนะครับของนักมวยฝ่ายตรงข้ามกรรมการลงคะแนนให้ทางด้านของอรรถชัย ป.ยศนันท์นะครับมุมแดงเป็นฝ่ายชนะเทิดเกียรติเกียรติรุ่งโรจน์ไปครับ สวยงาม